นี่เนาะนั่ง
ขุดด้วย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเบา
นะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Mini Style แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอันนี้ค่ะ มันบดด้วยเลนะคะ กับนม วัตถุดิบมีแค่2อย่าง นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยค่ะ เอานะคะ เปิดเตาเลยนะคะ โอเค วัตถุดิบคือง่ายมากนะคะ มีแค่2อย่าง จะมาทำกันดูซิ จะกินได้ไหม ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกระทะเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็ต้มนมก่อนนะคะ ใส่นมลงไปก่อน อันนี้เดี๋ยวเราคือแบบไม่ได้กะแบบ ปริมาณอะไรนะ เราแบบค่อยๆใส่ไปทีละนิดนิดก่อน นี่นะคะ นมก็ประมาณนี้ก่อนนะ นี่นะคะ เราก็ใส่นมลงไปแล้วนะ เดี๋ยวรอให้นมร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เลลงไปนะ ยังไม่ร้อน วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มนะคะ ก็จะวุ่นๆนิดนึง
โอเค
นี่เราก็ใส่เลลงไปเลยนะคะ เอาเปล่า
มีคนมาช่วย
หอมเลียปากละ โอเค อันนี้เราจะใส่ไปซองหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบมันไม่ข้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะค่อยแบบค่อยๆใส่ เพิ่มลงไปอีก นี่แล้วก็คนนะคะ <laughs> นอนละ โอเค นอนละ นอนละ นี่ แล้วคนไปเลย โอเค อันนี้เราก็คลุกๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้มันแบบว่าเริ่มแบบละลาย ไปกับนม เติมเลไป เอาละ เริ่มละ อยากให้คลิปนี้มีกลิ่นมากอะ คือแบบมันหอมมาก นี่ แล้วก็ค่อยๆแบบ ยีๆมันนะ ให้มันแบบเข้ากัน มันจะเริ่มเหนียวขึ้น เหนียวขึ้น อันนี้เราใส่เลเพิ่มไปอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่า มันจะเหลวไปหน่อยนึง อันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ มันเริ่มแบบ เป็นก้อนๆอย่างนี้ละ เหนียวๆละ เมื่อกี้เราใช้ตะหลิวไม่ได้ อะไรเปลี่ยนมาใช้ช้อนแบบบดๆอย่างนี้เอานะคะ เริ่มได้แล้วนะ อันนี้พูดถึงถ้าใครแบบอยากจะเพิ่มเนย เพิ่มเกลืออะไรอย่างงี้ก็ลองชิมดูก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มเอาตามแบบที่ตัวเองชอบได้เลย อันนี้เราทำแบบ original อันนี้เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะคะ ได้ละ เดี๋ยวเอาชามก่อน ใส่ชามเลย นี่ได้แล้วนะคะ หน้าตาดีอยู่นะ อยากจะมาลองชิมกันนะคะ อันนี้คือไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะให้ผู้ชิมนะคะ คนอื่น ผู้ชิมมาแล้วค่ะ ผู้ชิมมาเพิ่มแล้วค่ะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะให้ผู้ชิมด้านหลังก่อนนะคะ คนนี้คือรอตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ช่วย confirm หน่อยค่ะ ไม่เอาค่ะ
<laughs> แสดงว่าอร่อย
อ่ะ คนนี้ต่อค่ะ
อ่ะคนนี้คนนี้ดีกว่า
ว้า อุ้ย อุ้ย เป็นไง เอาอีกไหม เอาอะ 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 เฮ้ย แสดงว่าดีจริง คนนี้ท่าทางจะแบบว่าติดใจ ขอมือหน่อย ขอมือก่อนเร็ว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อร่อยจริง อร่อยจริง คนนี้อร่อยจริง เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ มันบดของเรา คืออร่อยอ่ะ แน่นอนอร่อยจริงๆ เพราะว่ามีคน confirm นะคะ คนนี้ confirm ให้แล้ว แล้วก็เขา confirm ให้อีกคนนึงว่าอร่อยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ง่ายๆ ใช้เลแผ่นเรียบแล้วก็ใช้นมนะคะ นมเนี่ยใช้แค่แบบนิดเดียวเอง เพราะเราใช้ขวดกลางนะอันนี้ใช้ไม่หมดค่ะ ก็ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย